ครูหันลืมทุกอย่างนะครับ ก็จะเป็นการบันทึกเทปนะครับ เกี่ยวข้องกับบทนี้ด้วยนักประดิษฐ์แล้วก็สิ่งประดิษฐ์ ในหน้าแรกนี้นะครับ What do you think นะครับ Answer this question with your best guess. Circle yes or no นะครับ People like frozen food in packages at first. เขาบอกว่าในตอนแรกเนี่ย คนเราเนี่ยชอบไหมอาหารแช่แข็งที่อยู่ในแพ็กเกจแพ็คออกมาแล้วก็อยู่ในตู้เย็นนะครับ ในตอนแรก yes or no อันนี้มันก็โดยเซนส์เราก็คงจะไม่ชอบนะครับ คนเราบางทีเมื่อเจอสิ่งแปลกใหม่ มันก็เกิดความประมาทเกิดความประมาทเกิดกล้ากลัว มันจะไปตอบว่าชอบเลยก็คงจะไม่ใช่ ก็เหมือนเรารู้จักเพื่อนใหม่อย่างเงี้ยแล้วก็กล้ากลัวเอ้ยตกลงมันดีหรือมันชั่ว <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะครับนักเรียนครูหันก็พูดให้มันเวอร์เอ้ยตกลงมันดีหรือมันดีชั่ว เราก็ไม่ค่อยแน่ใจว่าเอ๊ะจะคบดีไหมหรือจะอะไรลองนิดนึงอะไรเงี้ยนะครับ พอเรารู้สึกว่าเอ้ยนี่คนนี้มันดีอย่างเงี้ยมันนิสัยมันดีหลาย ๆ อย่าง เราก็คบกับมันนะครับ พอเรารู้จักมันสักแป๊บนึงมันไม่ค่อย work เราก็ถอยห่างนะครับ เพราะฉะนั้นระยะแรกของการขายของของการนำเสนอสินค้า มันก็จะเป็นเรื่องที่กล้าๆกลัวๆนะครับ เป็นเรื่องธรรมดานะครับ ยอดขายก็จะไม่ดีนัก เป็นเรื่องธรรมดา ข้อ 2 Is Birds Eye the name of the person who started the company? Yes or no? อันนี้ก็ตอบ no โอ้ครูหันขอโทษนะครับ ครูหันก็ใช้ปากกาไอ้นี่แล้วกันนะครับใช้ปากกาสี อันนี้อาจจะตอบ yes นะครับ นักเรียน คืออันนี้ครูหันก็เดานะนักเรียนเดาไม่ต่างกับนักเรียนนะครับครูหันก็เดาเอานะครับ ขอบใจมากนะครับนักเรียนที่เขายังไม่เข้านะครับ คือครูหันก็ไม่เคยเห็นอารตีเข้ามานะครับ ก็เป็นห่วงแล้วรู้สึกกังวลว่า แล้วมันจะยังไงคะแนนนะครับ ครูหันก็อยากให้มันจบๆว่าตกลงว่าจะเอาคะแนนหรือว่าจะไม่เอาคะแนนหรือจะเรียนที่นี่หรือจะไม่เรียนอะไรเงี้ยนะครับ ก็ไม่รู้ก็เลยตอนนี้ก็เลยไม่รู้นะครับ ก็เลยสรุปอะไรไม่ได้นะครับนักเรียนก็เป็นอย่างนั้น ก็เลยอยากจะสอบถามเพื่อให้รู้ความแน่ชัดว่ามันจะเป็นทิศทางแบบใดอะไรเงี้ยนะครับ Did โอเค งั้นเดี๋ยวค่อยไปตามต่อ Did Gillette invent a razor that you could throw away? Gillette เนี่ยเป็นผู้ประดิษฐ์เลเซอร์ซึ่งเราสามารถ throw away สามารถเขวี้ยงทิ้งได้ อันเนี้ยนักเรียนอยู่ในระดับนี้ นักเรียนต้องเห็นต้องอะไรครับ ต้องเข้าใจว่าผู้เขียนเนี่ยเขาก็ไม่ได้เขียนละเอียด เขาจะบอกว่าเขาประดิษฐ์ใบมีดโกนที่สามารถเอาไปทิ้งได้เมื่อใช้แล้ว เขาไม่ได้พูดคำว่าใช้แล้ว เขาเขียนไม่จบ เขาเขียนแค่รวบรวบรัดนะครับ นักเรียนก็ต้องเข้าใจว่าเขาเขียนแบบรวบรัด และไอ้คำพูดที่เขาไม่ได้พูดเนี่ย แต่ว่าเป็นสิ่งที่เขาต้องการสื่อเนี่ย เราจะต้องเข้าใจแบบนั้นด้วยนะ นักเรียนอยู่ในระดับนี้ นักเรียนต้องเข้าใจแบบที่ครูหันเข้าใจนะครับ คือมันถึงจะเหมาะสมกับในระดับของนักเรียนที่นักเรียนเรียนนะครับ ก็คือเขาบอกว่าประดิษฐ์ในประโยคนี้เขาเขียนว่าประดิษฐ์ใบมีดซึ่งสามารถทิ้งได้ มันไม่ได้หมายถึงประดิษฐ์ไปแล้วเอาไปทิ้งเลย มันหมายถึงประดิษฐ์ไปแล้วไอ้ใบมีดใบโกนหนวด ใบโกนเนี่ยนะครับ มันสามารถใช้เสร็จแล้ว เมื่อมันทื่อมันอะไร มันไม่ดีแล้ว มันคุณภาพมันด้อยลงแล้ว เราก็สามารถเอาไปทิ้งได้ แล้วก็เอาใบใหม่มาเปลี่ยนได้นะครับ เพราะว่าในสมัยก่อนหน้านี้ มันไม่มีการประดิษฐ์ที่ใช้แล้วทิ้งแล้วก็เอาใบใหม่มาเปลี่ยน ก็มีด้ามจับแล้วก็เปลี่ยนใบใส่เข้ามาก็จบ แต่สมัยก่อนไม่มีใครคิดแบบนี้ ไอ้นี่เป็นคนคนแรกนะครับ Gillette Did Gillette have picture on every package of razors นะครับ ก็ต้องตอบว่า yes นะครับ นักเรียนเคยเห็น สมัยนักเรียนอาจจะไม่ค่อยเห็นแบบรุ่นแบบนั้นแล้ว สมัยครูก็เคยเห็นนะครับ ใบมีดที่แบบว่ามีรูปผู้ชายหัวเหน่งๆ ติดอยู่เป็นการโฆษณาอะไรพวกนี้ครับ นักเรียน ก็จะเห็นเขาอยู่นะครับ อันนี้ก็ yes อันนี้ก็ yes นะครับ นักเรียนครับ วันนี้ครูหานก็คงจะมีประมาณแค่นี้นะครับนักเรียน วันนี้ก็ไม่มีการบ้านนะครับนักเรียน ครูหานก็จะจบเพียงแค่นี้ก่อน เพราะว่ามันเป็นวันแรกนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็พบกันใหม่คราวหน้านะครับนักเรียน งั้นก็แค่นี้ก่อนนะครับนักเรียนสวัสดีครับนักเรียนทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีครับสวัสดีครับจ้า
สวัสดีค่ะ
วันนี้ไม่มีการบ้านนะครับโอเคอูหานก็ no homework นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาเริ่มจริงจังคราวหน้าสวัสดีครับ